สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด ครับผมเนาะเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้น เย็นนี้หลับซับครับผม มีตัวเลขแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นเลขของเลขวิ่งนครปฐมนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งคำมาว่าพหัสงวดนี้นะ มั่นใจมากนะ เลขตัวนี้นะ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะขอบบุญขอบคุณเด้อครับผม เจ้าของเลขวิ่งนครปฐมครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผม พา เอฟ ซี ทางช่อง มาเบิ่งของ อ่า นี่ครับ ปู่สี่สิบก่อนนะครับ หมู่ว่านนี้ครับผมเนาะผมเดินทางไปหาปู่สี่สิบแม่ครับหมู่ว่านครับนี่ครับ ปู่ว่าเอาเขาควายครับเนาะเอาเขาควายที่ถูกฟ้าผ่าครับผม ไปทำพิธีครับผมเนาะเขาควายนี่ครับผม ตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วครับผมเนาะ นี่ครับ ได้ศูนย์สามเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะครับปูว่าเฝ้าไปหาซื้อเด้อประหัดนี่ครับ แล้วก็ปูบอกผมมาว่าพหัสปูขอไว้เก่างวดเด้องวดนี้เป็นงวดแรกครับผมเนาะ ปูสี่สิบครับเอาเขาควายที่ถูกฟ้าผ่า ไปทำพิธีครับผมเนาะได้ศูนย์สามเจ็ดแล้วก็ ห้าแปดครับ ศูนย์สามเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะครับ โอเคครับผมเนาะ โอเคโอเคดูของ ปู่สี่สิบแล้ว ดูของนี้ต่อสิ หมู่บ้านนี่ลงคลิปไป เอฟ ซี ทางช่องกับโบเห็นเยอะมากครับผมเนาะของแม่สระบุรีนะครับเน้นย้ำโค้งสุดท้ายครับหมู่บ้านนี้ครับ บนครับเด่นที่หกรองเจ็ดครับศูนย์ห้าหนึ่งก็คือหลักหน่วยบนนะครับนี่ครับ หลักหน่วยบนศูนย์ห้าหนึ่งครับ บนครับชุดสามตัวสองหางครับ เจ็ดหกห้า แปดหกศูนย์หกห้าแล้วก็หกศูนย์นะครับเน้นที่เจ็ดหกห้าแล้วก็หกห้านะครับ ล่างครับเด่นสามรองห้าครับ เลขติดครับเก้าศูนย์หนึ่งสองครับเลขติดล่างครับล่างครับ สามเก้าห้าเก้าครับเน้นที่สามเก้าล่างครับผมเนาะของแม่สระบุรีนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ของแม่สระบุรี โอเค มาดู เลขวิ่งนครปฐมดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผม ดูของพี่ต่ายสิ ของพี่ต่ายอรับแล เลขล็อกล่างเลขล็อกบนอ๋อ เลขวิ่งสายทหาร เดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่าครับผมเนาะ ของพี่ต่ายครับ <coughs> คลิปนี้ผมขอแถมดีกว่ามา แถมด้วยมาแถม เลข ม้าเร็วดีกว่า แถมให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับนี่ครับ เลขม้าเร็วครับ สี่ เก้าสาม สองตัวล่างครับแปดสามนะครับ นี่ครับ เลขม้าเร็วนะครับสี่เก้าสามล่างแปดสามครับ แล้วก็มาดูของ เลขวิ่ง นครปฐมครับ เลขวิ่งนครปฐมให้มาแล้วครับผมเนาะ เช้าวุ่นวายครับบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์ครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ นี่ครับ เด่นบนล่างเม็ดเดียวครับก็คือ หนึ่งนะครับ หนึ่งครับ นี่ครับเม็ดเดียวครับ หนึ่งเม็ดเดียว ลงวันที่สิบหกทับแปดทับหกแปด เพิ่นเห็นมาแค่เลขวิ่งครับผมเนาะ วิ่งหนึ่งเม็ดเดียวบนล่างนะครับ เดี๋ยวผมมาแถมให้ของ เลขม้าเร็วดีกว่ามา ผมแถมให้ เลขม้าเร็วเลขม้าเร็ว แถมให้นะครับแถมให้ เลขวิ่งนครปฐมกับเลขม้าเร็วนะครับผมเนาะ นี่ครับเลขม้าเร็วครับ เลขม้าเร็วครับ สี่เก้าสามแปดสามครับ สองตัวล่างแปดสามนะครับนี่ครับ เลขม้าเร็วครับ เลขม้าเร็ว ให้มา สี่เก้าสาม แล้วก็ ล่างครับ แปดสามนะครับ อย่าลืมนะครับตัดเลขสองตัวด้วยครับผมเนาะ สิบหกทับแปดทับหก แปดครับ อ่ะโอเคครับผม มาครับผม มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอเลขวิ่งนครปฐมแล้วก็เลขมาเร็วดีกว่าพร้อมกันเลยมา นี่ครับ เลขวิ่งนครปฐมให้มานะครับหนึ่งเม็ดเดียวครับแล้วก็เลข มาเร็วครับผมเนาะสี่เก้าสามครับล่างครับผมเนาะแปดสามครับ นี่ครับ สี่เก้าสาม สองตัวล่างแปดสามครับ โอเคครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ